สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Fun Fishing กัน อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาแชร์ความรู้กันดีกว่านะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับนานะที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่มาสนใจจะ ตีเหยื่อปลอมนะครับ ด้วยรอกเบสนะครับรอกเบสตีเหยื่อปลอม ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ประเภทของรอกเบสตีเหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็ระบบเรื่องของระบบหน่วงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง เป็นเรื่องสำคัญในการในการตีเหยื่อปลอมด้วยด้วยรอกเบสนะครับอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับรอกเบสในปัจจุบันนะครับรอกเบสตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็จะมีไว้ด้วยกันสองรูปแบบดีกว่านะครับ ประเภทสองรูปแบบนะครับ ก็คือแบบแรกก็จะเรียกว่า อ่ารอกหยดน้ำนะครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทรงก็คือหยดน้ำตีเหยื่อปลอมหมายถึงว่าถ้าเรามองด้านข้างเนี่ย มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับอ่าเป็นหยดน้ำนะครับเนี่ยครับ มันเป็นหยดน้ำเวลาน้ำมันหยดนะครับ เป็นรูปหยดน้ำนะครับเขาก็เลยภาษานักตกปลาก็เรียกว่าเป็นทรงหยดน้ำนะครับ แบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็ ทรงกลมก็จะเป็นตามชื่อเรียกเลยครับ ก็คือทรงกลมนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับก็คือลักษณะด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นทรงกลมเลยนะครับ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ อ่านะครับ ก็ปัจจุบันที่ใช้ก็จะมีสองรูปสอง สองลักษณะนะครับ แบบนี้นะครับ ทรงหยดน้ำกับทรงกลมนะครับอ่าก็ก็ที่นิยมใช้กันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า เรื่องของระบบหน่วงนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวจะมา แนะนำนะครับ ระบบหน่วงนะครับ ว่าในรอกตีเหยื่อปลอมรอกเบสตีเหยื่อปลอมมีระบบหน่วงทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแยก แยกให้เห็นชัดเจนเลยดีกว่านะครับ ว่าอ่าระบบหน่วงมีกี่มีกี่ประเภทนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับ นะครับ ระบบหน่วงมีทั้งหมดนะครับ ปัจจุบันเลยนะครับ ก็มีทั้งหมดสามประเภทนะครับสามประเภทก็จะมีระบบหน่วงนะครับ ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับอ่านี่ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ ระบบเม็ดลานะครับ ระบบเม็ดลานี่เม็ดลานะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือระบบหน่วงเม็ดลานะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบ ดี ซี นะครับ นี่ ดี ซี นะครับ ก็ระบบ ดี ซี ก็ จะไปทางของทางค่ายของ Shimano ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่ทำระบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ใช้หลักการของ เอ ไอ นะครับ มาคำนวณมาช่วยคำนวณนะครับ เพื่อให้การหยุดสายหรือการส่งสายเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูระบบเม็ดกันก่อนนะครับ ระบบเม็ดเนี่ยครับ ระบบเม็ดนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับอ่านะครับ ก็มีหลายหลายแบรนด์นะครับ ที่ใช้ระบบเม็ดนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นอของทาง Shimano นะครับ ใช้ระบบเม็ด ก็ หลักการทำงานก็คือ อาจะใช้ เม็ดลานะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ ตัวการทำงานเนี่ยของเม็ดลาเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับของเบ้าทองเหลืองตรงนี้นะครับ นี่คือระบบเม็ดลานะครับ ก็จะอาศัยนะครับ เม็ดลาก็จะอาศัยการเปิดปิดนะครับ เม็ดลาตรงนี้นะครับ เพื่อให้ไปเสียดสีกับ อ่าไปสัมผัสกับเบ้าทองเหลืองนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ชะลอการไหลของสปูลนะครับ ตอนที่เราตีเหยื่อออกไปนะครับอ่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้าเปิดมาก มันก็จะลื่นมากนะครับ แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ น้ำหนักของเหยื่อด้วยนะครับ อ่า นะครับ นี่คือระบบเม็ดลานะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบ แม่เหล็กนะครับ ระบบแม่เหล็กก็จะมีสองแบบนะครับสองแบบก็จะเป็นลักษณะเม็ดกลมๆแบบนี้นะครับ ระบบแม่เหล็กนะครับ เรียงเป็นกลมๆมีบางบางยี่ห้อ บางแบรนด์ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ห้าเม็ดบางบางแบรนด์ก็จะมีสิบเม็ดเลยนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ จะเป็นแม่เหล็ก แผ่นกลมๆนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือระบบแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ถามว่าการทำงานเหมือนกันไหม การทำงานเหมือนกันครับ ลักษณะคล้ายกันก็คือ อ่า เมื่อ เราปรับหน่วงนะครับ ปรับหน่วงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสังเกตให้ดีนะครับ ตัวนี้หน่วงอยู่ที่เบอร์ศูนย์นะครับ พอเราปรับหน่วงเนี่ย เดี๋ยวสังเกตขอบสปูลตรงนี้ให้ดีนะครับ คือพอเราปรับหน่วงเนี่ย แม่เหล็ก มันจะดันเห็นไหมครับ มันจะดันแม่เหล็กออกมานะครับ ให้สัมผัสสปูลนะครับ ผมเอาให้ดูใหม่นะครับ อันนี้อยู่ที่เบอร์ศูนย์นะครับ พอเราปรับปุ๊บ มันก็จะดัน ให้ ชุดของแม่เหล็กเนี่ย เข้ามานะครับ เข้ามาบีบหาสปูลตรงนี้นะครับ อ่าเพื่อให้สปูลเนี่ย มันชะลอนะครับ ชะลอตัวลงนะครับอ่านะครับเนี่ยครับ ถ้า ชุดแม่เหล็ก มัน ไปที่เบอร์ศูนย์มันก็จะยุบลงไปนะครับ ยุบลงไปก็แปลว่า อ่าแม่เหล็กก็จะสัมผัสกับสปูลเนี่ยได้น้อยลง ทำให้ สายก็ไหลออกสปูลหมุนเร็วขึ้นนะครับอ่าสปูลหมุนเร็วขึ้นนะครับ ถ้าแม่เหล็ก เข้ามาหาสปูลมากขึ้น สปูลก็จะหมุนได้ช้าลงนะครับอ่าส่วนอันนี้ เป็นของทางฝั่งของค่ายไดว่าเขานะครับ ก็ อ่า Daiwa ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบเป็นแบบเม็ดกลมกับ แผ่นแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ก็หลักการก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะใช้สนามแม่เหล็กนะครับ ในการหยุด spool นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับตรงนี้นะครับ ปรับปุ่มปรับมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่านะก็ถ้าปรับเยอะ spool ก็จะหนืดเยอะนะครับอ่านะครับ ถ้าปรับน้อย spool ก็จะหมุนได้เร็วขึ้น ถ้าปรับเยอะ spool มันก็จะหมุนช้าลงนะครับอ่าแต่ตรงนี้นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหยื่อด้วยนะครับอ่านะครับ ซึ่งระบบนี้ของ Daiwa อันนี้คือของ Daiwa นะครับ ระบบของ Daiwa ก็จะเรียกว่าอ่า Max Force นะครับ Max Force นะครับ ก็จะมีซีรีส์ type ต่างๆนะครับ แยกย่อยออกไปอีกนะครับ ก็อันนี้เอาคร่าวๆนะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งเรียกว่าระบบหน่วงไฟฟ้านะครับ ระบบหน่วงไฟฟ้า ดี ซี อันนี้ผมไม่ได้แกะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีมีรูปขึ้นมาให้นะครับ ว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ระบบนี้ก็จะออกแนวแนวไฮเทคเลยนะครับ <laughs> ก็จะหลักการของมันเนี่ยก็คือหลักการเนี่ยเขาจะใช้นะครับ คือเราพอเราตีเหยื่อออกไปเนี่ยจะมีการเหนี่ยวนำข้างในนะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนต่างๆ ก็จะทำงานนะครับ ก็ จะเรียกได้ว่ามันคิดให้เองเลยนะว่ามันจะหยุด spool ชะลอ spool ยังไงนะครับ คือมันคำนวณของมันให้เองนะครับ เพราะว่าโรงงานเขาคำนวณมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย ระบบหน่วง ดี ซี เนี่ยเขาไม่ต้องอาศัยเราไม่ต้องใส่ถ่านเปลี่ยนแบตนะครับ มันมันไม่มีแบตเตอรี่นะครับ คือมันใช้หลักการทำงานของมันเองเลยโดยอัตโนมัตินะครับอ่านะครับ แล้วก็ไอ้ระบบระบบ ดี ซี เนี่ยก็จะแบ่งการทำงานนะครับในรุ่นสูงๆนะครับ ก็จะมีการทำงานออกเป็นย่อยๆอีกนะครับ ก็คือถ้าเราใช้สายฟลูออโรคาร์บอนนะครับ มันก็จะมีปุ่มปรับข้างในนะครับ สำหรับสายฟลูออโรคาร์บอนเป็นตัวย่อนะครับ หรือว่าตัว P ก็เป็นปุ่มปรับสาย พี อี นะครับ แล้วก็มี เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม ก็สำหรับปรับไปที่ เอ็น เอ็ม เนี่ยก็คือสำหรับสายไนลอนนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับ X นะครับ ตัว X นะครับ ตัวอักษร X ก็จะเป็นสำหรับการตีไกลมากๆนะครับอ่านะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบของทางอ่า ดี ซี นะครับ ดี ซี นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ผมพูดผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาแชร์นะครับ แชร์แบ่งปันความรู้กันนะครับ ถ้ามีอะไรหรือว่าที่ผมขาดตกบกพร่องไปนะครับนานะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็ผมยินดีนะครับนานะบางท่านก็อาจจะมีประสบการณ์หรือว่าเล่นรอกประเภทรอกหยดน้ำนะครับ มานานมากกว่าผมนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับนานะที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ หวังว่า คลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ